ค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือว่ารักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เป็นยังไงนะคะ ก็มาดูกันเลยนะ ตัวเลือกนี้นะคะ รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง นกมองว่ารักครั้งใหม่นะคะ ของคนที่เลือกนะคะ ตัวเลือกที่1นะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ค่อยๆที่จะเติบโตนะคะ ค่อยๆที่จะมั่นคงนะคะ มีการดูแลเอาใจใส่กันนะ จะค่อยๆที่จะ ผูกพันกันไปเรื่อยๆอะค่ะนะ แล้วก็ถึงขั้นที่จะแบบว่า น่าจะใช้ชีวิตร่วมกันเลยก็ได้นะคะ จะเป็น ความรักความสัมพันธ์ที่ห่วงใยใส่ใจนะคะ รายละเอียดซึ่งกันและกันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะค่อยๆ เริ่มนะคะ แล้วก็มั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะ จะประมาณนี้นะคะ ขอดูตัวเลือกที่2ค่ะ ความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นยังไง โอ้โห น้องมองว่าความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย คุณต้องได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เคยจบไปแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วก็แบบเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ น่าจะเป็นคนเก่าๆอะค่ะ ที่จะมาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆนะที่เลือกตัวเลือกที่2นะคะ